Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พบกับผมแอดมินมินโชจากช่อง MJ Sport นะครับ สรุปข่าวฟุตบอลไทยในรอบเช้านะครับมีข่าวที่เรียกได้ว่า ได้ยินแล้วก็ปลื้มแทนเลยทีเดียวนะครับกับสำหรับในศึกไทยลีกยุคใหม่ภายใต้การบริหารของมาดามแป้งนะครับแล้วก็มีข่าวที่น่าสนใจนั่นก็คือทูแบงคอกยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยนะครับลุ้นเข้ารอบในวันนี้ที่จะพบกับทางด้านของโยโกฮาม่าเรฟมารินอสนะครับในนัดที่สองในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับหลังจากนัดแรกเสมอมา สองสอง นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขสามข้อ ว่าทูแบงคอกจะผ่านได้ไหมนะครับ ส่วนล่าสุดนะครับเกาหลีใต้นะฮะ ก็ น่าจะมีการประกาศโค้ชใหม่เร็วๆนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นโค้ช คนไหนนะครับบอกได้เลยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเป็นโค้ชระดับโลกนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ พ่ออีกแล้วพ่อซุมือซุเว่นนะครับ อี จี เอ เซอร์ไพรส์ใหญ่พบคู่หูเซนเตอร์แบ็กใหม่เพื่อรับมือกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าตอนนี้นะ มาซาทาอิชิอิไปโผล่ทุกสนามแล้วนะครับทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองนะครับทำงานโคตรหนักเลยนะครับอันนี้เป็นการพบคู่หูเซนเตอร์แบ็กใหม่นะฮะหลังจากที่นักเตะทีมชาติไทยของเรา ในยุคนี้เนี่ยอายุเยอะมากขึ้นหลายคนนะครับแน่นอนว่ามาซาทาอิจิต้องการกองหลังที่มีอายุน้อยนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปคลิปนี้นะฮะว่าจะเป็นใคร สรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ช่วงเช้า ตามเวลาประเทศไทยหกโมงเช้ากับแอดมินเม้งนะครับไป รับชมกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะฮะ ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับแฟนบอลสาวชาวญี่ปุ่นได้ออกมาเล่าวินาทีได้เดินทางมาชมเกมไทยลีกเพียงลำพังนะครับแต่ว่าเจอบรรยากาศสุดทึ่งนะฮะ พอกลับไปญี่ปุ่นเนี่ยก็เอาไปเล่าหรือว่าไปทำเป็นคลิปไปทำเป็นวิดีโอเพื่อเชิญชวนให้คนญี่ปุ่นมาดูไทยลีกเยอะๆนะครับ โดยล่าสุดนะครับโอ้โห เห็นข่าวนี้แล้วถึงกับยิ้มกันเลยทีเดียว แฟนบอลสาวชาวญี่ปุ่นนะครับได้เดินทางมาชมเกมฟุตบอลไทยลีกเพียงลำพังแถมสวยด้วยนะฮะ โดยออกมาบรรยายนะครับบอกว่าเจอบรรยากาศสุดทึ่งการเชียร์ที่ดุเดือดของแฟนบอล ชาวไทยนะฮะและสุดประทับใจกับอาหารว่างมากมายที่หน้าสนาม โดนแฟนบอลสาวญี่ปุ่นนะครับที่ใช้ชื่อบัญชีว่า อากินะ ซูซูกินะครับเป็นสาวสวยชาวญี่ปุ่น ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอซึ่งเป็นเสน่ห์ของบรรยากาศ การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับท่านผู้ชมคู่แมตช์ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป สี่สาม เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคือมันมากเกมนั้นโอ้โหยิงกันถึงเจ็ดลูกกันเลยทีเดียว ซึ่งจุดประสงค์ของเธอนะก็คือการเชิญชวนให้ คนญี่ปุ่นหรือว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้เดินทางมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกและก็มาท่องเที่ยวด้วย โดยแฟนบอลสาวชาวญี่ปุ่นก็ได้พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นตลอดทั้งคลิปเลยนะฮะ เธอได้รีวิวอาหารนะครับที่หน้าสนามของการท่าเรือนะครับและพูดถึงบรรยากาศโดยรอบสนามแพสสเตเดียมว่าเป็นสนามที่คลึกคลื้นมากนะครับมีกองยาวมีอุ้ยเต้นกันบ่แม่น้องมวน อีกทั้งยังได้เปรียบเทียบถึงความแตกต่างระหว่างแฟนบอลไทยกับแฟนบอลญี่ปุ่นด้วยโดยเธอระบุว่าแฟนบอลที่ประเทศไทยจะตะโกนเชียร์ด้วยเสียงที่ดังมากกว่าญี่ปุ่นนะครับ ส่วนที่ดังมากกว่าญี่ปุ่นก็เพราะว่าไทยของเรานะครับพลังเสียงเยอะส่วนญี่ปุ่นนั้นคนมากกว่าก็เลยทำให้เสียงนี่ดังกว่านะครับสนามของญี่ปุ่นใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่ถ้าพูดกันถึงการเชียร์เนี่ยไทยเชียร์ดังกว่านะครับแต่ฝั่งของญี่ปุ่นนะคนเยอะกว่าก็เลยทำให้เสียงกระหึ่มนะฮะ โดยช่วงหลังจบเกมนะฮะเธอก็ได้บรรยายบรรยากาศที่หน้าสนามฟุตบอลนะครับที่ประเทศไทยก็ยังคงคึกคักนะครับหลังจบเกมไปแล้วนะครับ โดยมีอาหารว่างให้เลือกทานมากมายเลยที่บริเวณหน้าสนามนะครับเธอบอกเธอรู้สึกประทับใจอย่างมากที่ได้เห็นคนไทยเชียร์กันอย่างสนุกสนานและดุเดือดอย่างสุดๆนะครับ ก็แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแฟนบอลไทยเราสุดๆไปแล้วนะครับดีนะครับที่ไม่มีจุดพลุอีกทั้งในช่วงหลังจบเกมการแข่งขันนะครับแฟนบอลที่ประเทศไทยยังมีความสนุกสนานกันต่อฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการที่จะพบปะสังสรรค์กันอีกด้วย เธอยังทิ้งท้ายถึงแฟนบอลญี่ปุ่นด้วยการระบุว่ามาเที่ยวไทยให้แวะมาดูไทยลีกกันเยอะๆด้วยนะครับแน่น่ารักจริงๆนะครับก็ ไทยของเรานะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็ต้อนรับต่างชาติดีๆด้วยนะครับให้ความสะดวกแล้วก็ให้ความพิเศษนะครับโดยเฉพาะสาวญี่ปุ่นเนี่ยน่ารักกันจริงๆ ส่วนน้องสาวชาวญี่ปุ่นเนี่ยที่ มีชื่อว่าอากินะซูซูกิเนี่ยก็ได้เพื่อนเป็นคนไทยด้วยนะครับเป็นผู้หญิงนะครับถ่ายรูปนะครับอ่าแล้วก็ได้ เชียร์สโมสรการท่าเรือ กลับไปเนี่ยก็เป็นแฟนบอลตัวยงของการท่าเรือนะครับเธอบอกว่าเธอจะกลับมาเชียร์อีกอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถูกพูดถึงอย่างมากถือว่าดังนะนะครับสำหรับไทยลีกของเรานัดนั้นก็ยิงกันเยอะด้วยนะครับ ยิงไปถึงเจ็ดลูกเลยนะฮะสุดๆจริงๆนะครับไทยลีกของเราในยุคของมาดามแป้งนะครับ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับมาแต่ใส่อีกโอ้ยเจ้าแม่นเจ้าคักสิพ่อสู้มือสู้เว้นอีหลีสมอ อิชิอิเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับ พบคู่หูเซนเตอร์แบ็กใหม่เพื่อรับมือกับทีมชาติเกาหลีใต้ สูงใหญ่เข้าบอลดุดันแข็งแกร่ง passion มาเต็ม จับตาให้ดีๆนะฮะเซอร์ไพรส์ใหญ่จากมาซาทาดะอิจิอิหัวหน้าโค้ชญี่ปุ่นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับพ่ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องคือพ่อครับพ่อแน่แท้ ที่กำลังเตรียมทีมอย่างหนักนะตอนนี้ไปโผล่ เกือบทั่วประเทศไทยแล้วก่อนนำทีมเผชิญหน้ากับทีมชาติเกาหลีใต้ยักษ์ใหญ่เบอร์ท็อปของเอเชียนะครับโดยล่าสุดนะครับต้องจับตานะฮะคู่หูเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ที่โชว์ฟอร์มแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างโจนาธานเข็มดีปราการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรและมาโกบัลลินีปราการหลังลูกครึ่งอิตาลีไทยนะฮะเจ้าของส่วนสูงถึง สองจุดศูนย์หนึ่ง เมตรนะครับ ก็สูงคักแต่สองคนนี่สูสีกันโหลดครับพ่อแม่พี่น้องซึ่งทั้งสองคนเป็นปราการหลังสไตล์ยุโรปอย่างแท้จริงนะครับเข้าบอลเจ็บขาดแข็งแกร่งดุดันไม่มีเกรงกลัวลูกกลางอากาศเก็บกิมเรียบนะครับ โดยทั้งสองคนนะครับฟอร์มกำลังเข้าฝักเป็นอย่างมากทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องในศึกไทยลีกโดยเป็นสองรายชื่อใหม่ที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญในแนวรับของทีมชาติไทยชุดใหญ่ โดยการคุมทัพของมาซาทาดะอิจินะครับในเกมคัพบอลโลกที่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้สองแมตช์ในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งมาซาทาดะอิจิไปสเกลดูฟอร์มมาแล้วที่ข้างสนามเลยนะฮะฟอร์มการเล่นของสองคนนี้ นั่นก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับมาโกบัลลินีนะครับ อ่าลูกครึ่งไทยอิตาลีนะครับสูงยาว สุดๆนะครับก็ต้องมารอดูกันต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับเจนใหม่เนื่องจากตอนนี้กองหลังอย่างพรรษาเหมบูรณ์ก็อายุมากขึ้นแล้วนะครับอาจจะยืนระยะได้ไม่ครบเก้าสิบนาทีนะครับ เห็นแล้วครับ สุดยอดครับสูงคักสูงแน่ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ สะเทือนหนักเกาหลีใต้ใช้โค้ชระดับโลกคุมทัพประเดิมเจอกับทีมชาติไทย ใช้ระดับโลกเจอไทย สตีฟ บรูซด่วนมาซาทาดะอิชิอินะครับอุ้ย ล่าสุดครับเดอะมิลเลอร์สื่อใหญ่ๆของประเทศอังกฤษนะครับท่านผู้ชมรายงานมาว่าทีมชาติเกาหลีใต้เดินหน้าดึงตัวสตีฟ บรูซเพื่อเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติเกาหลีใต้คนใหม่ โดยจะนำทัพลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกซึ่งอยู่ในกลุ่มไทยจีนและสิงคโปร์ นับตั้งแต่ที่แยกทางกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นตัวเลือกเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติเกาหลีใต้ที่จะเข้ามาคุมทัพแทนที่ของเจเกนคลินส์มันที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งไป ล่าสุดหากสตีฟ บรูซได้เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติเกาหลีใต้จริงเขาจะประเดิมเกมแรกในการคุมทัพสงขาวเกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทยของมาซาทาดะอิชิในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียเองก็ต้องการเอาตัวอดีตเฮดโค้ชของนิวคาสเซิลไปคุมทัพด้วยเช่นเดียวกันนะครับแย่งกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโดยสตีฟ บรูซนะครับเป็นนักเตะตำนานระดับโลกผ่านการเล่นกับสโมสรชั้นนำของโลกมาอย่างแมนยูและฮะ เป็นนักเตะแมนยูแล้วก็เป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชผ่านการคุมทีมนะครับนิวคาสเซิลทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับและทีมอีกหลายทีมเลย สำหรับสตีฟ บรูซนะครับ โดย เคย โด่งดังสุดขีดนะครับสมัยเป็นนักเตะกับแมนยูนะครับแฟนแมนยูน่าจะจำได้นะครับสตีฟบูธนะครับ น่าจะได้เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติเกาหลีใต้นะครับโอ้สุดๆนะคนนี้นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้กันหน่อยเปิดสามเงื่อนไขนะครับ True Bangkok United ตัวแทนจากประเทศไทยจะทะลุเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศในศึก เอ ซี แอล ได้ไหมนะครับต้องเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้นะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ตอนแรกเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา โค้ชชัชวันศรีปานนะครับเตรียมนำทัพแข้งเทพ True Bangkok United ทีมตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยของเราและของอาเซียนนะฮะเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตากับทีมแชมป์ญี่ปุ่นอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกที่สองที่สนามนิสสันสเตเดียมประเทศญี่ปุ่นนะครับในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ซึ่งนัดแรก True Bangkok United เสมอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างสุดระทึกไป สองสอง เปิดเงื่อนไข True Bangkok United ทะลุรอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หากชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ True Bangkok United จะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึก เอ ซี แอล ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทันทีนะครับซึ่งหากเสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอส True Bangkok จำเป็นต้องเสมอมารินอสด้วยสกอร์ สามสาม ขึ้นไปนะครับ ถึงจะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึก เอ ซี แอล ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แต่ถ้าหากทรูแบงคอกเสมอกับมารินอส สองสอง นะครับจะต้องไปตัดสินกันช่วงต่อเวลาพิเศษถ้าหากต่อเวลาพิเศษยังไม่มีใครยิงได้ก็จะต้องไปดวลจุดโทษ แต่ถ้าว่าทรูแบงคอก เสมอกับมารินอสด้วยผลสกอร์น้อยกว่า สองสอง นั่นจึงทำให้ทรูแบงคอกจะตกรอบในทันทีนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะฮะต้องเสมอ สองสอง นะครับหรือชนะไปเลยนะครับหรือเสมอเกิน สองสอง ขึ้นไปก็จะเข้ารอบนะครับส่วน สองสอง นั้นต้องไปลุ้นต่อเวลาพิเศษและดวลจุดโทษ ส่วนถ้าหากแพ้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสกับทรูแบงคอกจะจารึกประวัติศาสตร์โดยการหยุดเส้นทางรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในทันทีนะครับ ก็พูดง่ายๆตอนนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์แล้วนะครับเหลือแค่ว่าเป็นกำไรผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมได้หรือไม่ตอนนี้ทรูแบงคอกเข้ารอบ สิบหก ทีมนะครับมีโอกาสเป็นไปได้หมดนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อันโค้ชแบนชัตตะวันศรีปานและนักเตะทรูแบงคอกทุกคนนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ก็ เจอกับทีมแชมป์ของญี่ปุ่นนะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นทีมเก่าของธีราทรนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับกับช่อง MJ Sport สรุปข่าวฟุตบอลไทยให้ได้ติดตามนะครับอย่าลืมมือน้อยๆของพวกท่าน มีค่ามากนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กด ติดตามไว้กระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมจะไม่พลาด ข่าวสารฟุตบอลไทยทุกวันเช้าเย็นนะครับกับแอดมินเม้งนะครับเมื่อนี้ขอตัวลาไปกินตับกหุงลาบต้มซ้อยแซ่เดี๋ยวมาพบกันใหม่สรุปข่าวฟุตบอลไทยรอบเย็นนะครับสวัสดีครับ
Cracking.